ดูของจริงกับของปลอมดิพี่ดูหัวมิหัวผม
กดเลยครับ2 ใน 3
เจอกูใส่ของปลอม
2 ใน 3นะคะน้องชาเว
ขออนุญาตเอาจริงเลยนะ
ส
ขออนุญาตเอาจริงแบบไม่เล่นเลยนะวันเนี้ยเมื่อวานติดเล่นไปหน่อย
ได้เหรอ
วันนี้นะถ้าแพ้นะไอ้ลูกบอกว่าไอ้ลูกจะผูกคอตาย
จะหน้าขาว
เอา หาเชือกมาดิมอ
<laughs> โอ้โห เขิน
ไม่แพ้ครับวันนี้เอาจริงแล้ววันทีมผมไป
เชือกฟางเชือกฟาง
ประชุมกันมาแล้วว่าต้องเล่นกันยังไง
จริงๆแกควรเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
เราจะจริงจัง อืม
ตึงซะ
ควรอันดับแรกเลยไอ้คอร์สออก ฮะ
ฮะ
ออกเกมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอก ไอ้คอร์สฟอร์มเงียบผม
แบบมันต้องวิ่งอย่างนี้นะนี่นี่นี่
มันพูดเยอะหรอกให้มาดูที่ผลงานโดนใบสองตัวโดนใบสองตัว
เชื่อแล้ว กูเป็นไรเนี่ยกระตุกจัดเลยอ่ะเอาเฮ้ยเป็นไรอ่ะกระตุกจัดเลย
หน้ากูเหรอ
เจนแป๊บเฮ้ยกับเราตัวหนึ่งบอสเห็นเปล่า
มันโดนใบไปสองตัวตรงเนี้ย
ครับ
ดาวตัวไกลจะดาวแล้วก็โคตรเจ็บเลย
ฮะ
มาร์คเก็บ
อุ้ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
สวย
ไอ้เชี่ยลูกแม่งคมไอ้เชี่ยลูก M500
เฮ้ยมาร์คยืนรอมาร์คยืนรอ ซ้าย50 สวย
ดาวสอง
เฮ้ยลูก M500 คมจัดไอ้เหี้ย
มาดิ
ดา
เฮ้ยคอสคิวก็เอาเหมือนกัน
หน้ากูหน้ากูข้างในตัวเดียว
ตาย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ลูก M500 โคตรคมเลยเหี้ยไอ้ลูกนี่ของจริงอ่ะกูบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ดู
อ่ะแล้ว
เอาแล้ว
สกอร์ดู
พี่เบียร์
พี่คอสผมมา
สกอร์
มึงเนี่ยเหมาะสมมึงเนี่ยเหมาะ
พี่ชมพี่คอสผมหน่อยดิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้า
สมที่เป็นน้องกูที่
ดูสกอร์สิเอ้าดู
กูสั่ง
ชมพี่คอสผมหน่อยดิเฮ้ย
สกอร์
ไอ้ลูกเนี่ยเก่งเก่งเหมาะสมและที่กูสั่งสอนมึงมา3
เอ้า เอ้า
ปีใช่ไหมลูกมึงรู้จักกูมา3 ปีใช่ไหมมึงบอกคนดูไปดิ
รออะไรอ่ะ
เขาลืมพี่ด้วยพี่ชายหรือที่
ผมฝึกมาพี่
ผมเป็นคนสอนมันเองแหละไอ้ลูกอะให้มัน
เลิฟผมเหรอ
โอ้ยเฮีย
อย่างเงี้ยคนดู จริง
พี่คอสน้อยใจ
แม่
ถ้าไม่
เนาะ
งหมดลุมกับเราเลยเฮีย
ได้ผมแล้วมันไม่มีวันนี้หรอกไอ้ลูกอะ
โอ้ยเฮียดูดิ
ผมเนี่ยเก็บมันมาจากถังขยะเลยไอ้ลูกอะผมบอกให้
ฮะ
เขาไม่สนใจเราเลยว่ะโบ๊ทไอ้เหี้ย
รออะไรอะ เขาแบบไม่สนใจพี่คอสคิวกูยิงสองหัวเหมือนกันนะ
เหี้ย
โอเค
เออ
ซ้ายมีป้าโดซ้ายมีป้า
เดี๋ยว
คอนสไลด์มีตัวเอ้ยสายวิ่งสายวิ่งโดนใบสองตัวโบ๊ทข้างหน้ามึงอ่ะเห็นปะ
เดี๋ยวมึงรู้จักของจริงแค่นั้นแหละวันนี้เดี๋ยวมึงรู้จักของแท้เลยกูบอก
อะไรละ
มา 26 26
ให้ ครับ
ข้างบนมีปาระเบิดตรงคนเปิดดิโอ๊ต
เจาะบด ดาบด
สวย
เฮ้ย
มากู
เพื่อน
เล่นอย่างสอดเปียบไอ้เหี้ยอย่างที่สอนวันนั้นเลย
ปัญญาก่อนนะซ้ายมีใช่ป่ะคอส
อย่างที่สอนวัน
อยู่
คอสซ้ายมี
นั้นเลยอย่างที่
ไหนมันอยู่ไหน
ป่ะเนี่ยเพื่อน
สอนวันนั้นเลย
ผมจำให้ผมเซ็นให้ผมเซ็นให้
เฮ้ยอยู่นี่ขวาขวาพี่คอส
อยู่สไลด์ในตัวหนึ่ง
ซ้ายมีตัวนึง
โอเค
โดดไงวะโบ๊ทไอ้เหี้ยตรงเนี้ย
หน้ากูหน้ากู
มันไปหลังคอนแล้วมันไปหลังคอนแล้วอย่า
ผมเซ็นเนี่ยไปละ มันหนี
ไปเล่นซ้ายเลยพี่อ่ะผมดูขวาให้
ไอ้เหี้ยคอน
ไปเล่นกลางเลย
สไนคอนสไนอ่ะ
พี่คอสฟังดิเหี้ย
ซ้ายหน้ากูกูไม่มียาแล้ว
มันไปไม่ได้
โบ๊ทรอพี่
พี่ลูกกูไม่มี
กูไม่มียาแล้วน้อง
โบ๊ทรอพี่
ส้นตีนอะไรแล้วพี่ลูกกูอ่ะ
มีแค่ฝีมือดีๆอย่างเดียวเลยว่ะ
โอ้โห
มันจะปาดผมมันปาดผมพี่คอส
คือจะโม้เพื่อเหี้ยอะไรวะ
เออรอ
รีบปิดตรงนั้นดิ
เล่นก็ยัง
ปิดไม่ได้มันสองตัวเว้ยสองตัวนะ
ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ อยู่คอนเปิดตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่คอนเปิดแล้วก็ซ้ายมือพี่อาร์ต
โอ้โหไม่มีอันนี้ว่ะ
โอ้ยเฮียโบ๊ทต้องเล่นให้กูแล้วอ่ะโบ๊ท
ไม่ได้ว่ะไม่มียาไม่ตรงเอดอปตัวนึงตรงเอดอปเนี่ย
โบ๊ทกูออกไม่ได้โบ๊ท
ตรงหน้ามึงตัวเดียวนะเว้ยเหี้ยคอนอ่ะตัวนึงโอ้โห
ขวามันยิงกูเนี่ยโอ้
ปิดตัวนั้นได้โอ้โห
โอ้ยเฮียเรียบร้อยเลยสัตว์
เหี้ย
บอกแล้วไปเล่นซ้ายเลย
ร้อยเหี้ย
ตัวเลยเฮีย
เล่นกลางเลยพี่คอสอ่ะ
กูจะมาลุ
เล่นอย่าง
ไม่ฟังกู ก้มหัวทีนึงนี่
เฮียเออสวย
สวยมอ
โอ้โห
ไอ้บอลมันไม่เก็บ4อย่างที่พี่สอนไม่เก็บ3ที่พี่สอนวะ
ของไม่พอพี่ของไม่พอ
ขอนมันไม่ฟังวะ
หมอแม่งไม่ฟัง
ไอ้เฮีย
เออ ไอ้เหี้ย
ไม่เล่นเองวะ
บอกให้เก็บ 3 อย่างที่พี่สอนไอ้เหี้ย
ไม่ฟังทีมเลยโอ้
ไม่เล่นเองวะไอ้อ้วนบอกมาดิแล้วมึงตายทำไมมึงพูดดิ
เออตายทำไมวะ
บอกให้กูเล่นดีกูตายเลย
มึงต้องเล่นให้กูช่วงเมื่อกี้เนี้ย
โอ้เล่นมันเล่นยังไงมันไม่มีไอ้โวมันดูยิงฟรี
เฮ้ย
ขออนุญาตกินลำไยแล้วกันนะครับตอนเนี้ย กินลำไยรอแล้วกันรอดูไอ้พวกโง่นี่เล่นกัน กากคือหาย
ยังมีเพื่อนจะรับกูที่ศูนย์ damage อยู่เว้ย
เมื่อวานก็แพ้นิกมาไอ้เหี้ยวันนี้ก็แพ้เออีกแล้วเหรอ
ไม่ครับ
แพ้อะไรครับเอ้ยมันขึ้นคอนนั้นน่ะโต๊ะจุดอ่ะ
มันขึ้นคอนบน
จะดาวคอนโดนจะดาวคอนโดนดาวเหรอคอน
สวย
ระเบิด
โดนดาว
สวย
กูปาย้ำให้
สวยหน่อย โอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนดักปาดไอ้เหี้ยตรงหน้ามึงอ่ะเหรอพี่เบียร์
ไอ้ขวายิงกู
โอ้ยยิงกูฟรีเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียมันยิงฟรีเลยสัตว์
เอ้ยซ้ายตัวหนึ่งคอนเปิด
ชิดกูตัวหนึ่ง
มันจะปาหลังกู
ชิดหน้าพี่เบียร์เหรอ
นะกู
โคตรเจ็บโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เฮ้ยพี่เมธแม่งแตกว่ะ ส่งลำไยมา จัดไปเลยครับ น้องเอาสักกี่สิบโลก็ได้เดี๋ยวพี่จัดให้ คำพูดสวยหรู <laughs> บอสบูลลี่นะมึงอะ บูลลี่นะมึงอะบอส เอ้าเสียงเกมหายไอสัตว์กูปิดเสียงเกมเมื่อไหร่วะเนี่ย
มันอยู่แล้ว
ระวังเบล
ด้านในเหรอ
เออสายในอ่ะ
ระเบิดดิระเบิดดิระเบิดดิ
มันขึ้นแท่นน้ำแล้วเหรอมันขึ้นแท่นน้ำแท่นน้ำดาวแท่นน้ำดาว
ใช้ไปแล้ว
เหรอพี่
สวยพี่
สายยังอยู่นะโบ๊ท
พัญญาอยู่นะ
อยู่ด้านในเหรอ
เออเนี่ยเจอเลยเจอเลยเนี่ย
กูปิดแล้วเนี่ยมาปิดตัวนี้ดิกูปิดได้วอลหลังแล้ว
มาดิ
มันเข้ามาแล้วนะมันจะเข้ามานะ
ดาวโคตรเจ็บ สวย
สวย
เอา
ห้องน้ำดึงเหรอ
ขวาชิดกูแท่นน้ำไม่ดึง
เหี้ย ไอ้เนี่ยที่
ไอ้
ซ้ายคิว
ก่อนเลย
ขวาไอ้เหี้ยเห็นปะ
ขวาจะดาวโดนหัว66
วิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยจะเตาชาร์จโอ้โหเฮียแม่ง
เฮ้ยตองชาร์จตัวนึง
น้ำพี่เบียร์ตัวหนึ่ง
ดักรูเลยว่ะ
ไอ้ลุงไม่โง่
ดาวดาวดาวต้องชาร์จดาว
เออสวย
ไปพี่ ตัวเดียว
กูชุบกูชุบกูชุบ
ต้นหัวต้นหัว80
กูชุบพี่ชายกู
เล่มไหนละเล่มไหนละ
รอนะรอนะ
เหลี่ยมเดิมเลย มาขวาแล้วเหลี่ยมขวา
Double kill.
หมด
Triple kill.
สวย
มาดิ
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ทริปโปเคียว
ผมชุบดีจริงๆแล้วนะแบบซ้อนกันเนาะพี่คอเนาะ
โคตรฟรีเลยเฮีย1
จริง
คิวหมายถึงออกัสอะ1ออกัส
อะ อ๋อ
ฟรีจัดอะ1 คิวอะฟรีเกิน
ดูดิออนไฟแบบทำเกมไม่แบบ
ไม่ผมพูดว่าออกัสไง1
ทำไม่ออก
คิวอะไรอย่างเงี้ย มีฝีมือหรือเปล่าก็ไม่รู้หมายถึงออกัสนะ
โอ้ย ยิง
พี่อยากเล่น
ระยะยังไม่จับตอนเช้านะเดี๋ยวทีมันเกมขาดไป
ปากดี
เราดูไก่เล่นนะครับคนดู
ไม่ใช่กูละ
ขวาล่าง
เราดูไก่เล่นนะมาดูไก่เล่นนะ
ตายมันน่าจะวิ่งไว
ไก่เล่นไก่เล่นไก่กำระเบิดอยู่
ฮะ
เจ็บมากโบ๊ทซ้ายตรงไอ้บอ
อุ้ย111 111
โดนใบตัวไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะเว้ยย้ำไปก่อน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 
โดนใบสองตัวนะตรงจุดอ่ะ
เฮ้ยหลังเข้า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 เหรอ
เฮ้ยดาวหนึ่งซ้ายดาวหนึ่งซ้ายดาวหนึ่ง
เฮ้ย
140โบทหันมายิงได้ป้าหลัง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 
ไหนวะเห็นอะไรแล้ว
มากลัวเจ็บมากนะ
จะดาว เจ็บอยู่อะ
โอ้ยโหยมิดไอ้เหี้ยเอ้ยเหลี่ยมซ้ายคมๆเลยกู
เฮ้ย
ไม่ขวา
เดือด
สาย
ขวายิง
ซ้ายอย่าง
โอ้
ไอ้มิดจะดึงไอ้มิด
โง่เฮ้ย
ยเฮียปืน
ดึงอยู่ไอ้มิดดึงอยู่ไอ้มิดดึงอยู่
ดาวบ
กูดึงอยู่
เฮ้ยปิดไอ้เฮีย
โอ้ยในโคตรเจ็บ
โอ้ดึงนี้สี่เลยดึง
ตัวเจ็บตัวเจ็บ
เลยบอส
นี้สี่เลยดึงนี้สี่เลย
มันหน้ากูตัวนึงมอ
ฝั่งนี้สี่เลยดาว
ดาวดาว
อุ้ย
สองสวย
ดาวสอง
ไอ้เหี้ยปาระเบิดสวยจัดเลย
หน้ากูหน้ากูมอ
ชิดกู
ว่ะวันมอน้องรัก
ดาวมอ
ตายตัวเดียว
สามตัวแล้ว
ชิดกูชิดกู
ตัวสุด
ไอ้
ต่อ
ขวา
วันมอปาระเบิดมึงพูดดิมอปาระเบิดไหน
หน้ากู เฮ้ยชิดกูเออ
ตาย
ใครสอนมึงพูดดิมอ
สวย
สองช้าเก็บสองช้ามาดิบอส
แล้วเจลมเขารู้กัน
โคนันครับโคนันเกมเมอร์ปิ่นโตโคนัน
เล่นนอกหมอกอ่ะ
ขออนุญาตกอดอกไปหนึ่งทีแล้วกันน้องมันคม
ที่เล่นนอกหมอกนะพันยา
รอสองชาร์จ
ไม่ขอปืนเลยเดี๋ยว
สองชาร์จเนี่ยสองชาร์จเนี่ย
มาโอ้โหไอ้โบ๊ทแล้วบอกไม่ซื้อไอ้เหี้ย
เอาไปไปไป เอาไปไปไปเอายูพีกูมาน่ะ
ปล่อยไอ้สัตว์
ยูพีกูมา
คิงฟิชเชอร์เนี่ย
ลุกเอาใจได้สอนเป็นไงแล้วใช่ไอ้ลุกเนี่ย สกอร์ดีที่สุดในทีมแล้วตอนเนี้ย ผมนี่แม่งโคตรตาถึงเลยเนี่ยดึงไอ้ลุกเข้าทีม
รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
ในแคร์มันไม่มี
จริงพี่
ผมบอกเลยว่าไอ้ลุกเนี่ยเหมือน
ผู้ชายคนนี้
ไอ้ลุกเนี่ยเหมือนผ้าคีริ้วห่อทอง
ขวาตัวหนึ่งนะหมอ
ไม่ใช่ทองนะมันคือผ้าคีริ้ว
อ๋อที่อ่ะ
อุ้ยเฮีย damage bug พี่
ไก่เกมเชี่ยหาย
191211
ไอ้ลุกก็คือเพชรในตม
เสียงเกมหายนะเว้ย
ไม่ใช่
มันโดน
แป๊บนึงนะ
เพชรนะครับมันคือตม
191นะ
โดนใบโบทเห็นใบตัวจุดอ่ะ
109 159เหรอ
ละ
มากกว่า
วันมอพี500
111
ดาวไหมพี่เน่งได้เตรียมส่งเลยครับ
เฮ้ยสองชาร์จไอ้เหี้ยยิงดิ
น้องรักผมเองวันมอ
ดาวดาวดาวมากูดาว
สวยเพื่อน วิ่งก็เข้าไปตัวนึง
ชิดกูบอส
กล่อง
ก็คือกออะ5
กลางตัวนึง
คิว damage เยอะสุดคิวเยอะสุดแค่นั้นเองไม่พูดเยอะ
ปิดได้วอลแล้ว
ของจริงเลยทนายคม
First blood.
มีเน็ตนะกูมีเน็ตนะ
บอสชิดพี่บอส
เนี่
มีเน็ตนะ
วันมอยิงดิพี่สอน
ยมึงเห็นปะ
โอเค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 
40 บอส
มันวิ่งไปมึงมันยิงมันเข้าหลังมึงมอ
เจรีน่าเข้ามาไม่เต็มที่ป่าวะจะมา
มา
เนี่ยกล่อง
ห้าเลิฟดี้อะไรมาวะ
ใจเย็นพี่เบียร์อย่าเพิ่งเล่นได้ปะ
เฮ้ยบอสลุมกูบอส
ดาวดาวจุดดาวจุด
สวย
จันอัพไปไหนอะ
ดาว
คอนสไลด์
พี่เบียร์ผมมา
อยู่หลังสายกู
ก็เนี่ยสนับจะตาย
ดาวดาวดาว
สายเออสวย
หน้ากูหน้ากูตัวเดียวหน้ากูหน้ากู
ตัวท้ายตัวไหน เดี๋ยวโบ๊ทกำลังไป
วิ่งอยู่วิ่งอยู่บน
ทำอะไรน้องเจ็บมากเจ็บมากขาดเม็ดเดียว
Double kill.
อ๋อ
ขาดเม็ดเดียวเลย
วิ่งอยู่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 
สวยพี่ โคตรป่าแล้ว
ตาย
Triple
เฮ้ย
สวย
kill.
ไหน
วันมอแม่งอย่างสอนเลยเฮียวินนี้เก็บไป3อย่างตึง
สมาชิกเจโรมคนเก่านี่ว่า
คนไหน ชัดอัพ
แชทเอาไง
เลิฟลี่เลิฟลี่เลิฟลี่
อะไรมันไม่ไหวนะอยู่ที่โหลอย่างนั้นนะโอ้
ตอนดีกับแฟนแล้วเหรอวะพี่เน่งอ่ะเอ้ยไม่ใช่ด
เอ้ยซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อยโหีล
กับแฟนแล้วเหรอวะพี่ไนท์อ่ะ
ซื้อหน่อย
พี่ไนท์อ่ะ
สวย
เลิฟลี่อ่ะ
ไปสองใช่ไหมครับไอ้หมอ
เอาไอ้เหี้ยแม็กอันนั้นกูหายเลยโอ้แม็กฟองกูหาย
อาจารย์หนึ่งเขามาพิมพ์อะเขาบอกไป2-4กับพี่เป้ได้ไหมครับมึงว่าไง
ไม่ใช่หมายถึง ลอกเอ็ด
อะไรนะ
ดูบางทีเขาก็หยาบเราเกินไป
โอ้โห
อาจารย์ไอ้หมอมาพิมพ์ อาจารย์ชิ
2-4เลยเหรอ
เกิน
หน้ากูหน้า
เฮ้ย
ไปว่ะ
กูตัวนึง
116 116ตัวนึง
เฮ้ยขวาขวาขวาเร็วขวาเร็ว
พี่ชี้ก็เกินไปพี่ชี้อ่ะ
มันปาด
ขวาชิด
อย่างนี้พี่ชี้
กูตัวนึง
รั้วแล้วน่ะ
ก็เกินไป เขามา 2-4 โลกันทุกวันเลยเฮียกูว่างงเขาอยู่เขามาเพื่ออะไร
โบทใจเย็นโบท 111
ต้องไปจุด
ก็ไม่รู้
โบทให้กูช่วยเปล่า
โบส
มันจะมาปิดกูอ่ะ
อุ้ยไอวอลมันหมดแล้วนะน่าเหรอ
เดี๋ยวกูไปช่วยโบทเดี๋ยวกูไปช่วยโบท
กูกลับ
ขวา
ฝากถามพี่ชี้หน่อยนะครับเมื่อ
โดน
ระเบิดมาได้
ไหร่จะเลิกมาลงกันครับ
107 โดนระเบิดกู107เออสวย
ดาวหนึ่งโบท จุดดาวจุดดาว
สวย
ผมพี่
เฮ้ย
โอเคโอเค
เกียจยิงพี่ชี้แล้ว
มันจะชาร์จกูกูตายฟรีป่ะมันดักเหลี่ยมกูนะ
เฮ้ยห้องน้ำเฮีย
เหลี่ยมตรงกูเหลี่ยมตรงกู
โอ้กูดาวอ่ะ
เฮ้ย
ระวังระวังพี่คอนระวัง
ไอ้โคตรตาย
ไอ้บอลดิ สวย
มันมาตรงนี้หมดเลยมอสตรงนี้หมดเลย
โหแล้ว โอเคโอเคโอเคกูวิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไม่ได้คอยไม่ได้
เจ็บแล้วอ่ะ
น้ำแม่ง
ดึงได้ปะโอ้โหสไนโคบไอ้เหี้ย
กูบอกให้น้ำ
ดาว
สวยคอส
สวยเหลือตัวเดียวพี่
เฮียเนี่ยแม่งแต่ละ
มาดึง
หน้าพี่ตัวเดียว
ขวดรสชาติ
คอสสวย
สวยสไนตัวเดียวพี่ดึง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 
ไม่เคยเหมือนกันไอ้สัตว์
ชูอยู่ชู
ดึงให้
โอ้
อยู่ชูอยู่
หมดดึงให้หมด
รู้ว่าแดกเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอาคิวเอาหมดเลยเดี๋ยวกูดึงไอ้คอส
หัวแตก
สวยมาดิ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮียคอสคิวเอาหมด
แท็กมือพี่ชายแท็กมือพี่ชาย
เฮ้ยมาดิโบอสมาดิน้องรักโบอสน้องรัก
แท็กมือแท็กมือสวยพี่ชาย
เฮียมาดิ
กูบอกเลยว่าไอ้มอน้องรักกูจัดแค่นั้นแหละมอ
ไม่เหมือนที่เราฝึกในวันนั้นนะซองชาร์จอะ
น้องชายกูเลย
เออเออ ไม่เต้นเขาไม่ใช่ชมแล้วมั้งเลยเหรอวะไอ้โบอสน้อง
กูถามกูอยากถามไอ้คนที่ได้2 คิวอะว่ามึงจะภาระไปถึงไหนวะหมายถึงโปเตเต้อะไม่
ดู damage ครับ ดู damage
กูอยากถามโปเตเต้ว่ะมึงได้2 คิวมึงจะเป็นภาระทีมไปถึงไหนกูไม่เข้าใจเต้ บอยเต้อะโปเตเต้อะ
วาเดเต้
damage เยอะนะเยอะเยอะกว่า7 kill นะ
เฮ้ยโบอสเองว่า
เอ้ย
ไม่พี่ว่าโปเต
พี่หรือเปล่าวะน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เต้พี่ได้ว่าเองเลยคนฟ้าน้องชายไม่
นี่บาร์บี บาร์บีลุก
อ๋อ
พี่ไม่ว่าเองเลยจริง
กูขึ้นหลังคานะ
ครับ
มันปิดว่ะ
เล่นอย่างสอน
เฮ้ยสายล่างตัวนึงสายล่างตัวนึงต้นไม้
ไม่โดนไม่นะ
ไหลมาล่อโอเคโอเค
EA เขามาไม่
ให้มัน
โอ้ยกู
ถึงโอ๊ย
ดักอยู่เนี่ยฮัลโหล
แตก
ยังไง
อุ้ย
188
โดนระเบิดเก้าเก้า
ไม่ไหวเพื่อน
เพื่อจุดอะ
188แล้วอะโอ้ยเฮียวง
โหเฮียเอ้ยกูตายว่ะดึงนะเอ้ยดึงไม่ได้มันจะชนะโดนชนะขาด
พี่คอสเจอพี่คอสกูไป มาดิ
ดาวดาวมา
มอยิงดิ
อุ้ย
กูดาวเหรอ
ดาวสวยมอ
โอ้ยอ่ะมันยังไม่ดาวอีกเหรอตัวหมาอ่ะ
โหถ้าเขาชนะแม่งสบายเลย
อู้แม่งมันให้กูเม็ดเดียวเลย
ไอ้เหี้ยสองฉาดเข้าแม่งสองเม็ด
มันดึงมันเอาคาเฟล่ามาเหรอวะไอ้เหี้ย
จะดึงปะ
น่าจะดึงนะ
ดึงว่ะ
น้องรักไม่เคยน้องรักหน้าไม่เคยซ้ำเลยนะ
น่าจะเอาคาเฟล่ามา มอ41ว่ะ
สองตัวเลยวะหมอ
ซ้ายยิงนะมอซ้าย
เขาว่ากูปากตอเขานี่เขาว่ากูปากตอแหลว่ะเขาบอกว่าน้องรักกูหน้า
โอ้โห ไอเมดให้กูเม็ดเดียวเลย
รอ
ไม่เคยซ้ำเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็บปวด
ไร
ไม่เราแค่ทำให้มันเสียวเว้ย
ใช่
โอ้
เนี่ยยังสอนเลยจริง
ด่านนี้นะถ้าแพ้ก็เลิกแข่งอ่ะไปปลูกผักอยู่เฮเดอ่ะ
เย้
เฮเดเกมเหี้ยอะไรวะไม่เคยเล่น
เกมผูกฝักเลย
ไปเล่น Harvest Moon นะไอ้พวกมึงอะรู้ป่ะ
ไปนั่งกินเหล้าไปนั่งกินเหล้า
แล้วก็มาริโอฮะอะไรนะมึงพูดอะไรนะโบอส มึงพูดอะไรนะ
ไม่พวกเราพวกผมพวกผม
ผมไม่ได้กินเหล้าครับ
อ๋อ
ดิสผมบักผมจะเข้ามาดูพวกคุณแล้ว
ไปนั่งเศร้านะไปนั่งเศร้านะ
ดิสผมบักดิ
ดาวหนึ่งอุ้ย
ขวาเอ้ยใคร
สมันหลอนผมเข้าไม่
ไม่ดาว
เขาปาสโมกลอย
ได้ ดิสแม่ง
ลอยฟ้าวะ
จะดาว
หลอนไอ้เหี้ยงงเลย
อยู่ชั้นล่างหมอโรงพยาบาลอ่ะโอ้โหกูว่าแล้ว
โอ้โหมันให้ผมเม็ดเดียวเอ้ยดึง
มันดันกลางแน่เลยว่ะ
ล็อกเหลี่ยมเดียวกูเลยวะ
130สนะ
โอ้โหเฮ้ยหมดแล้วเนี่ย
บ้านไม้ 130
เอาหมดแล้วหมดแล้วมันก็หมดมันก็หมด
หมอ สวย กูหมดไอนะ
พันยาก่อนนะ
ระวังมันดันมานะมองได้ปะมองได้ปะ
พันยาก่อนพันยาก่อนเดี๋ยวกูแยกแป๊บนึง
ตายวิ่งแล้วนะ
มันดัน
กูปิดกล้องไงวะ
สโมกสโมก
ดันกลางเหรอบอส
เนี่ยเปียบ
เออดันกลางแล้ว
กูเซนเน็ตกูเซนเน็ตกูเซนเน็ต
มันยิงกู
ไม่โดนใบได้ไงวะ
สไนอยู่ขวาสไนอยู่เสาขวาพี่
กูเจ็บกูเจ็บ
โอ้โหเหี้ยแม่งเศร้าร้านโรงพยาบาลยิงกูอ่ะ
ก็ซ้ายมาแล้วอ่ะ
ชีดนะบอสกลางอ่ะ
มันชิดกลางมาแล้วนะ
ยิงกูแล้ว
175
บอส
ระเบิดลอง
สไนเจ็บนะ
ซ้ายไหวปะ
ผมพันยาวนะ
จะดาวจะดาวตัวจุดโคตรเจ็บเลย
อยู่หน้าบ้านกลางสองตัว
มันน่าจะชาร์จกูอะ
ไอ้หมอมันชิดแล้วนะหมอ
เออ
เฮ้ย
โว้ยกู
โอ้โหมันปาด
โอ้
ชาเลยว่ะ
กูไอ้เหี้ย
ย อาร์ตขวาเพื่อนไอ้ขวาเลย สวยอาร์ต
ดาวหนึ่ง
สวยพี่เอ้ยดาวสองแล้วสองสองแล้ว
เฮ้ย 2-4ยังสอน
เฮ้ยอาร์ตได้เนี่ยเหี้ยตัวไก่อ่ะ
ตัวหลังไอ้วอลตรงนี้ตัวนึงพี่
2-4 ยังสอนเลยไอ้จา
เฮ้ยได้เนี่
ดาว
วิท
ยเออ
สอง
อุ้ยไอ้อาร์ตยิงได้นะพี่หลังแอร์หลังแอร์หลังแอร์
สวยอาร์ต อาร์ตขวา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 เพื่อน
โอ้ลากกูอะ
กูเห็นละ
ไอ้จาวิทไอ้
ใจเย็นโบส
จาวิทน้ำตาซึมอยู่นะช็อตเนี้ย4-2อ่ะไอ้จาวิทได้แทบ
ตรง
เฮ้ย
ร้องอ้าวเรียบร้อย
ไหนวะอ๋อหลังแอร์เหรอ
แอร์หลังแอร์
โบทไหวโบท
1-1นะเรียบร้อยเลย
ไอ้มีดน้อง
ผมสอน
ชาร์จกับสองชาร์จโบท
มาดิ
ยังดี
ไหวอยู่แล้วน้องกูอ่ะ
มึงเจอชาร์เจอร์กูหน่อย
มาเด็
มาดิเจอ
มาดิ
มาเด็
โอ
โอ้
้ย
ย โอ้โง่ชิบหายโอ้ยโทษโทษ
มีหมดนี่แหละครับ
โทษโทษโทษไม่ได้ไม่พี่ไม่ได้ว่าบอส
ได้ไปกูเอาหมดแล้วเมื่อกี้กูไม่เห็นนี่เลย
โดนคลัตช์โดนคลัตช์
คัดอะไรเราคัดไปก่อนเราเนี่ยคัดเขา
เล่นเหมือนลูกสอนเปียบ
อ๋อ
แล้วเขาก็คัดกลับ
กูไป
6-3
เอ้ยเหมือนเดิมนะ
แทนที่
แผนเดิมนะเว้ย
มึงไม่ยิงซองชาร์จอย่างที่พี่สอนวะ งั้นชนะไปแล้ว
อืมจริง
จริงจริงจริง
ที่สอนเตพันยา
ฮะ อะไรนะ สอนปัญญา
ไปขวา
เอาใครสโมกวะแล้วกูจะล็อกไงเนี่ย
แม่
มันน่าจะ ไหลขวานะ
I'm sorry I'm sorry
โอเค
I'm so sorry
you're welcome
I'm so sorry
ขวามีบ้างหมอ
เฮ้ยซ้ายมาแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่เห็นนะ มันเล่นเร็วปะเนี่ย
ซ้ายชิดบ้านกูแล้ว ไม่
ใจเย็นนะเว้ย มันโดนแผนขวากูแน่นอน
โอ้ยโดน
เอ้ยยิงยิงไง
โหมันปล่อยโดนโห
ยิงคนนี้
โหเอ้ยไม่ปล่อยโดนไอ้เหี้ย
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน เฮ้ยไหลขวาไปตัวนึง โอ้ยยิงไม่โดน
เห็นแล้ว
ขวาสองแล้ว 165 ขวาสองนะพี่อาร์ตระวังเออ
จะมาปิดกูมันจะมาปิดกู
บด
หลังคาเหรอวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยกลับไม่ได้โหย
บนห้องขวาน่ะ
ปลูกฝักดีรออะไรใช่ถ้าเดี๋ยวที่แพ้ก็ต้องเล่น
ห้องขวาบนระวัง
ซ้ายตัวเดียวนะเว้ยเฮียซ้ายตัวนะ
ปลูกผักแหละ
เจ็บเจ็บซ้ายเจ็บมาก
เม็ดหนึ่งโบทเล่นเลยรู้มึงไหว
119มากกว่า
เฮ้ยประตูชิ่งโดน
โอ้โหเฮียเดินให้กูเม็ดเดียวเลยตรงเนี้ยหลังแอร์เนี่ย
มาปิดแล้วปิดแล้วมา
โอ้ยอ่ะเอซีให้หัวกู
ลายแดงแดง
เฮ้ยแดง
สวย
แล้ว
เฮ้ย 2-4
สวย
ไว้พี่
นี่เฮ้ย 2-4เนี่ย
สองสี่ ไปหน้าบ้านหน้าบ้านชิดสองสองแล้ว
บดกูเจ็บว่ะน้อง
ขวามือพี่ไอ้บอสขวามือ
บ ดมันชุบตรงพี่บดโหยแม่งฉุ
มันยืนรอมันยืนรอ
กดเล่นข้างในดีกว่า
บว่ะไอ้สัตว์
มันไม่เห็นมึงนะตัวสไนไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ตัวไหนอยู่นอกบ้านบด
เออมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ซ้ายน่ะระวังนะ
ตายนะโบท
อ๋อมาเล่น
2-1
โบทไหวนะเนี่ย
ให้ครบมาเล่นให้ครบ ยืนเหลี่ยมนี้เลย
เฮ้ย
เออสวยบด
อยู่ไหนวะข้างในอ่ะ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะกูไม่รู้ว่าสไนอ่ะ
ขวามือ เหลี่ยมขวามึงเลยอ่ะ
ไม่เอาโบทไม่เอา
ได้อยู่นะเว้ยบด เออสวยพายแค่นี้ดิ
ออกมาแน่โบทสวยอุ้ย
โอ้ยอ่ะโคโน่หายไอ้สัตว์
มาถึงเวลาปิดเกมแล้วไอ้เหี้ย
ปิดเถอะ
ปิ
ถึงเวลาปิดเกมแล้วหมายถึง 6-5แพ้
ดสักทีเถอะเย็ดโคก
ถึงเวลาปิดเกมแค่เล่นมานานแล้วมา
เขาโอ๊ยโทษที
I'm so sorry
โอ้ทำไมไม่มีดีเซิร์ตเลยวะไอ้เหี้ยเราเล่นนะเนาะ
อะไรมันไม่มีอยู่แล้วมันเอาออกแล้ว
เดียวอะไรเงี้ย
ดีเสิร์ตนัดเดียวเหรอ
พี่ปรับการแข่งขันปะเนี่ย
ปรับเด กินลำไยรอแล้วกันไอ้สัตว์
เล่นเร็ว
เฮ้ยตรง
บันไดอยู่ซ้ายอ่ะบันไดซ้ายอ่ะ
มั้ง 157มากลัวขวา
สวย
สไนล็อกกูมึงไล่สายไปดิ
เห็นตัวเดียวเลย
สไนมาล็อกกูอยู่
เออ
ห้องแล้วก็บันไดลงซ้ายตัวหนึ่งห้องมืดตัวหนึ่ง
โอเค แต่เห็นมากูแล้วใช่ปะ
เอาระเบิดใส่กู
ระเบิด
ตัด
188 สไน
ใส่กู
โดนได้ปะ
188กูให้
มาระเบิดห้องมืดให้
มันวิ่งกลับวะ
ห้องมืดปิดไอ้บอลแล้วนะ
กลับแล้วเหรอ
เออ เคยเห็นละ
เว้ยนะกูไอสัตว์
ใจเย็นนะ กูปล่อยโดนให้ใจเย็น
ระวัง
โอ้กูตายโอ้มันนั่งแอบตรงนี้กลับ
160
ไม่กลับ
อยู่ลอยบนตัวหนึ่ง
มีระเบิดปะ
ปาไปแล้ว
โอ้เปิดโน่ว่ะพี่
โอ้โคตรโคโน่ไอ้
สวยสวยพี่
อาร์ตลึกสวย
เหี้ยสวยอาร์ต
อีกตัวก็เจ็บนะด้านบนอ่ะ
โอ้ยสไนหรอกูไอ้สัตว์ใครโดนยูพีฆ่าตายวะ กูเหรอวะหรือไอ้อาร์ตวะ
เออ พี่นั่นแหละ
ไม่กูไม่ใช่กูกูโดนตรงท้าย
กูเหรอ โอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงสไนใส่กูแล้วยูพียิงหัวกูเหรอ
เฮ้ยเอาดีๆมันจะเพแล้วเนี่ยมึงเล่นดีๆดิ
ดูพี่เน่งหายเศร้าเลยใช่เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวมึงได้เศร้านะได้จะแพ้ไอ้เหี้ยโง่ชิบหายแต่ละคนไอ้สัส
ขวาบนเฮ้ย
6-5 แล้วโอ้โห
I'm so sorry
เหี้ย
จาก
มันเอายูพีเข้ามา
เฮ้ย
6-2ไอ้
หัวกูไอ้
เงียบเล่นดีๆ
เหี้ย
เหี้ย
ดิไอ้บัวมึงไม่ต้องรีบดิ
ป่วยเอ้ย
ต่อ ค่อยเล่นค่อยเล่น
มัน 188แล้วไงสไนมอบอกไปแล้วกลับแล้วไอ้เหี้ยมันแอบ
ก็มันไม่ได้อยู่
เออถ้าปิดได้
อยู่บันได
ที่เดิมไงเมื่อกี้แต่ไม่ได้อยู่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วแต่ไม่ได้อยู่ที่เดิม
ก็สวย เราไหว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 
อยู่ที่ไห
ถ้ามึงแพ้EA วันนี้นะมึงไม่ต้องนอนกูพูดแค่นี้แหละ
น
เฮ้ยขอ
กูเห็นใครนอนนะไอ้สัตว์
เกมดิปิด
ทีมกูจนจัดเลย
กูจะโทรไปด่าไอ้เหี้ย
เกมดิ
ปิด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 
ปิดสักที่เถอะ
มาแล้วกูจับสไนแล้ว
เซฟไปนะไปเล่นระเบิดให้มันหมดก่อนเด้อ เหมือนเมื่อวานเดะเลยเนี่ยไอ้เหี้ยสัตว์
หวยสกอร์แม่งคุณ
มันล็อกกู นี่ไง
ตายวิ่ง
เฮ้ยเฮียระวัง
จุกจุก
สวยสวย
กลาง
จุกจุก
มันไม่ไหลขวาว่ะ
ตัวนึงกูปิดกระดอบมาเหรอ
กูบอกเลยว่าจุกจุกไอ้เหี้ยใหญ่ยาวอะจุกเลย
นนท์ไปเห็นปะ
มาบ้านกูแล้วมาบ้านกูแล้วมาบ้านกูแล้ว
ขวามีปะวะ
ไม่เห็น
ขึ้นหลังคาเลยแล้วกัน
อยู่ไม้สายมีตวง
ไอ้วอลกูหมดแล้ว
ตอนไหนอยู่ไหน
สายชิดกูอะบ้านเขียวและของอะ
โอเค
ได้จีละจีละ
เฮ้ยมันไหลขวาพี่ลงรถลงรถลงรถตัวนึง
ไม่มีวอลแล้วว่ะพี่คอนมีปะ
โอ้โหมาบักว่ะ150 หรอสวย
ดาวดาว
สวย
เฮ้ยเฮียชิดระวัง
ใต้ตีน บ้านไม้เนี่ยแล้วก็ตรงโน่อะเห็นปะ
เฮ้ยเจ็บมากเลยตัวบ้านเขียวพวกมึงอะโคตรเจ็บเลย
กูพันยานะกูพันยานะ
มันเข้ามาบ้านเขียวกูแล้ว
โอ้โหทำไมกูตั้งไอ้บอลไม่เอ้ยบ้านไม้ซ้ายตัวนี้ตัวนึงหน้าไอ้หมออะตัวนึงหมอยิงเลย
โอ้ยเฮีย หมอระวังหมอ
ไม่ขวดเลงกู
ยิงยิงฟรีเลยหมอยิงฟรีเลยไม่เห็นมึง
150หรอ
สวย มันเอากูแล้ว
โบทดึงออกมานะโบท
มีของชาร์จไหวเลย
ไม่ได้แล้วครับเล่นอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย
ไหวหมอเม็ดเดียว
โอ้
โอ้โห
ไม่ไหววะ
กูไม่มีอะไรเล่นแล้วอะ
มาดวงดิหมอไป
สองตัวนะพี่คอส
เออ
เจนก็ได้ถอยไป
โอ้ยหมอไม่ปิดสักทีวะ
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดดาวแล้วยังแพ้เลย โอ้
นี่ไงพี่กูเอาหมด
ปากขวาเลยบอสปากขวาเลย
โอ้ยเฮีย
เอาเลยไง
อ๋
ไม่ทันเข้า 2 เม็ดอ่ะ
อ
เอาเลยไง
7-6สไตล์โคนัน้
โว้ยเอ ย
6-1 นะ
เกิดได้ก่อนมันน่าจะแพ้
ถ้าแพ้นี่ฮาเลยนะ
โอกาสแพ้สูงมากเพราะจนนะตอนนี้เขาชนะรัวจัดเงินเขาเยอะมากฝั่งนู้น
ใส่เล่นใกล้กัน
กูก็ไม่ได้เล่นสองกระบอกสักทีอ่ะมัน6-6
มาแล้วจ้า ทรงเดิมจ้า
มา เกมท้ายครับตอนนี้6-6แล้ว
ก่อยโคตรเหี้ยกูบอกเลย
เออเฮี้ยจริงนะเว้ยถ้าแพ้โคตรเฮี้ย
เก๋อะเหี้ยจริงเลยไอ้สัตว์
บอก
ปลาสโมกว่ะ ไปขวาแล้วน่ะ
ไหนวะ
ต้องเปิดแม่งก่อนไหวเหี้ย
ขวาตัวหนึ่งป่ะหมอ
ใจเย็นแป๊บนึง
ป่วยคอนเปิดมันจะยิงกูเนี่ยหมอคอนเปิดมัน
กูใบคอนสไลด์มันให้แล้วอะ
ขวาขวา
โดนใบนะต
ขวาอยู่ไหนหมอ
รงซ้ายอะ
ขวาเข้าห้องละเข้าห้องละห้องขวา
โอเค
รอมันออกมา
มันเลงอยู่
ไปไป
เอ้ยมันขึ้นหลังคาตัวนึงเหรอ
เฮ้ยหน้ากูตัวนึง
โดน40 บอสสองตัวบอสสองตัวบอสระวัง
จะได้ โคตรเจ็บเลยว่ะ มันโคตรเจ็บพี่ปลายป่ะเหลี่ยมซ้ายเห็นจุดป่ะเห็นจุดป่ะ
หลังคามีพี่
พี่ไม่ปลาจุดซ้ายวะ
หลังคา150
โอเคหมอ
ไอ้เหี้ยบักไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
ห่วยบักอีกแล้วไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ
โอ้
ชุบได้ปะ
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
พี่คอนไม่ปลาตามมาร์กแล้วเบ้เว้ย
ดึงได้ดึงได้
โอ้โหเรียบร้อยปล่อยเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮี้ยแพ้เฉยเลยขวย
แพ้เฉยไอ้เหี้ยนำเข้ามา6-2ไอ้เหี้ย
เหี้ย ห่วย
โอ้มันกดนอนแล้วบักยังบ่อยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย